ทางเขาหอดไปแล้ว
ไหน
แน่
ทางเขาไม่มีเบียด
โอ้ทางเขาหอดไปแล้วเสมอ
ทำลงมานี่เด้เนี่ยต้นแถว เลาะ
ข้าว
ฟากคอสะพานนะ
เอ้า ถ้าพี่พ่อมาจริงวะเนี่ย
ทำทางมา
ให้ทางเบิดละ
นะ นี่ถ้าพี่บ่
เอามา
อยู่ไหน
มาบ่มายังไงเลย
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวหาทัพพีก่อน
หารถซักผ้า มีอยู่แล้ว
บ่มีมือเท่า
มีว่าในถังน่ะ
รู้สึก ว่าจะไม่เห็นเลย
บ่มีไหม บ่มีบ่มี
ทางไหนพ่อ
บ่มีดอก
อันถังตั้งน้ำนั่นละ
บ่มีผมคนมาแล้วบ่มี
มันไม่มีไม่ได้มา
เอาช้อนตัก
ช้อนช้อนช้อน
ช้อน
ไม่ มือหานี่หรอ
จะบอกแห้งเดี๋ยว ทุกมือเป็นดีที่ว่าเดีย
คือเราเนาะ ไม่ไผก็ไม่ไผแต่ว่ายังไง
มีไผ่ก็มีไผ่ด้วยเว้ยวันนี้นะเว้ย
มากินด้วยเขาหุงใส่มัน
คนละพื้นเลย จะไปโฆษณาเอาหอดพื้นเลย
เออเอา
โอ้มันพื้นไม่ได้เพราะช้อนนั้นน่ะ
ไปคนลงไปหอดพื้นเลย
อ๋อครับผมครับผม
เขาตังเขาตัง รู้ไหมเขาตังอ่ะ
ครับผมครับผม
พอแล้วมันมืดจังน้อยก็ไปเห็นหงเลยน่ะ
อีแฟ่ได้จังว่าทิพย์คงอยู่
โอ้ยแม่ก็ได้แล้วเอาผมมาหาถงเลยทิพย์ถงเลยน่ะ
มันยังไม่ถึงเลยพ่อตัวตูดเนี่ย
หานั้นนี่เขาเจ้า
กับเบิ้งนี้น่ะก็แค่ขั้นเดียวแหละปูเครื่องหลังกันหลังกันแท้เนาะ โอ้ยสวยเนาะโอ้ย
ผักเยี่ยม
มันก็บ่ได้ดอกมันไม่แห้งเอา
โอ้ยเดี๋ยวมึงยงยังยงยังจะเห็ดยังอยู่หรอกูเผา
วันนี้ไปเอาอีกนะไปเอารอทั้งเขามาเนี่ยตลอดเลย
กูพากันเผาเอาเอ้า
อยาก
ทักเข้ามาเด็ดเก้มาเด็ด ด้วยกัน
แต่ว่าจะให้เฮาล่มนะ
ผ้าลวกผ้าผ้า
นั่นน่ะไม่วาง
เหมือน
มันใช่ผ้านั้นเลย
ไป
เป็นตัวนั่นดิ
ไปเที่ยวเขา
ไปนี่
ไปเที่ยวเขาให้เฮาล่มแหละเดี๋ยวดูดี
มีผู้คนถอยกินจะมาถึงเนาะ
บอกมีสันเดี๋ยวรวดให้ทางเจ้าน่ะมือเบิดมืออะไรมือเจ้าน่ะ บ่เอาบ่เอาเขาบ่เอาดอก
โอ้ยได้นะ
ชามใหญ่เอาไหม
แม่นเบิดอ่ะไปนี่ขึ้นไปรถไปถนนพุ่นน่ะ ออกจากนี่ไปหาถนนพุ่นน่ะทุกขั้นเลย
เออหน้าฝนละ
เอาจังไดจังแค่เครื่องแท้กับบ่หอดแม่
มาสั่นตัว ทุกขั้นน่ะแต่นี่หาถนนพุ่นน่ะ
อยากได้
แม่นเบิดเลย ปูรถพูดอยู่
เดี๋ยวเบิ่งงกงักโอ้ยมันซาเสียเนาะดอก
ก็ทำแม่เนาะอีพอไว้น่ะ
โอ้ยจะข่อยได้เบิดแล้วล้อเนี่ย
แม่น
เห็นว่าไพ่เขามาแค่ที่สิไปหับยืนเบิ่งถือพ่อพันว่า
เห็นด้วย
โอ้ย
โอ้เรียกมาซอยถุงหนึงก็พอละแม่เอ้ย
ไว้ตั้งแต่ไปหาหนูก็เมื่อยแม่ง
ท้องเนี่ยท้องอีกเนาะ แจ้งบ่วงคุบเขาบ่เห็นอย่างนี้นี่หลังฟังเสียงแรง
ไปเกี่ยวซอยเด้อมื้ออื่นน่ะ
โอ้ยจะไปบอกแล้วว่าให้มาพร้อมมาแล้ว
ว่าได้หลาย
ใช่เกียร์ซอยไปมาอยู่
บ่ให้มาเลยจะไปต้องมา เจ้าของมักต้องมาเองเฮ็ดเองทุกอย่าง
สิมามันทำที่หยัง
มันน่ะมีไหน
พอไหมพอแล้ว
ก็มักเขานะมักหนูนะ
อันก็คือประเด็น
มา
นะเขามา
มันอยากกิน
แต่เว้นจังซี่เท่าแต่เว้นจังซี่ ไปหาไผอยู่ บางทีบ่มีหนูเลยมืดจนปานนี้มันเข้าเลยน่ะคอกอ่ะ
มื้อนี้มีหนูอยู่แม่นบ่
งั้นมื้อนี้มีตัวห่างคนร้อยกว่าเนาะ
เหยียบพอ200ถ้าห่างก็เบิดได้มื้อ
ห่างเบิดก็เบิดตัว
รอไปห่างมื้ออื่น
1 2 3
นี่ดีนะตัว
เอาล่ะจะนับหลายหน่อย เข้ามาเข้ามา
เออน่ะพ่อแม่ห่างได้ร้อยกว่าเนี่ยก็บ่ตกบ่ธรรมดาแล้ว
โอ้ ลืมว่าจะเอาไม้มาเสียบปลา
สองคืนเนี่ยก็ยังบ่ได้พอ50หลังเนาะ มองตรง
น่าได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง
ลืมมาเสียบ
ลองมองเสีย
ปลายังบ่นอบ่อนแก่อยู่
ปลาเข็งตัว
เออ โกน่าเด้
เจ้าเซลอยู่
จริงน้อยบ่
มาหาเขาน่ะได้หลายอยู่ไม่แก่เลยไปบ่ไหวจังไดก็เอา
เบิดปานนั้นบ่
ไม่ได้ว่า
นี่ไหนพุ่นน่ะ อยากกิน แกงยังอีก
ไม่ได้ว่า
เอาคุณแฟนนั่งตรงนี้ นี่
เอานั่งนั่งนั่ง
ไม่จะไม่
นั่งใส่หมวกเขาแท้
ครับผม
นั่งใกล้แน่เลยสิ เอากล้องมาถ่ายด้วย
นี่ฮะกล้องเดือนแล้ว
วันนี้ละอุดมสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ดีนะ
สมบูรณ์
ยำมาเลยยำปลาป๋อง
ครบเลยครบเลยครบสูตรเลย
ขออนุญาตปรับแต่งนิดนึงฮะสว่างไปนะ
ครบสูตรได้ไหมเนี่ย
นี่พ่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อะไรของไผ
ช่วง รับประทานอาหารที่โต๊ะป่านะครับ ของทีมงานบ้านห้วยยางหมู่ที่3ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ มากัน ทั้งครอบครัวนะครับ เสื้อดำนั่นคือแม่สั้นนะครับภรรยาของ ท่อบอดครับผม เสื้อน้ำเงินที่หันหลังให้เราก็คือภรรยาของท่านเจ้าเงาะครับ วันนี้ เรา มีความอบอุ่นและดีใจอย่างยิ่งครับผม ที่ท่านทั้งสองได้เข้ามาอยู่ในคลิป ในเส้นทางของหน่องแลนเดอร์นะครับ กิจกรรมของท่านก็ มาเก็บลูกข้าวแม่ข้าวอะไรประมาณนี้ครับผม วันนี้เป็นนะฮะเป็นคืนที่ 13 ของฤดูกาลเดือนธันวาคมปี 2567 นะครับ ที่ทีมงาน หาหนูคนบ้านห้วยยางนะครับได้ออกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะฮะที่ผ่านมาครับผม ก็ ยัง ไล่ล่าหาหนูต่อเนื่องครับผมยังไงก็ ขอบพระคุณท่านฮะที่ติดตามนะทีมงานของบ้านห้วยยางมาโดยตลอดนะครับ รับประทานอาหารร่วมกันครับผม <laughs> นี่ฮะเมนู สร้างตัวของ พวกเรา ปลากระป๋องครับผม
พูดเลยเอาเขากำลังกลับไปถ่าย
ว่าจะไปกินนั่นนี่
ต้มมัน
ผักชีลาวครับ
ผันมันเด้
ผมชอบจัง
โบราณเนาะ
บ่ใส่เพิ่งเราก็แซ่บเลย
แม่น
อะไรเนาะ
ระดับใดเดียว
การใช้ชีวิตนะฮะ
กินแก่หลอกก็บ่กินน้ำ
ของคนหาหนู
ปากเงินแก่หลอก
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเขาสู้ชีวิตกันจริง ๆ นะฮะ
ว่ามันเขาบ่ปาก
ไม่ผิดหวังจริงฮะที่ผมตามทีมงานบ้านห้วยยาง
หน้าหลังเดียวเบิดมือมัน
โดยท่านประมุขนั่นคือพ่อเอ๊ะนะครับ
เลี้ยงเขาจ้าง
ฉายาบอดพิฆาตครับผมหรือเท่าทรหดก็คงตามกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าหลังจากนี้ไปเขาจะทำอะไรอีกตามกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้เจ้าก็ได้